ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุย Outlook 2026 กันต่อใน EP ที่ 2 ซึ่งเป็นส่วนของไทยที่ได้รับผลกระทบจากสหรัฐที่เราคุยกันไปใน EP ที่ 1 นะครับ ก็ต้องบอกว่าปี 2026 เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มเติบโตต่ำ มีการคาดกันว่า GDP ไทยจะโตเฉลี่ยเพียง 1.4% เท่านั้น จึงทำให้เป็นปีที่ลงทุนได้ยากมากขึ้น เพราะว่ามีปัจจัยลบหลากหลายกดดันครับ EP นี้เราจะมาเช็คข้อมูลปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในกันครับ ว่ามีอุปสรรคอะไรบ้าง แล้วมีการลงทุนหุ้นแบบไหนที่จะช่วยทำให้พอร์ตของเรามั่นคงแข็งแรง ข้อมูลในลงทุนไทม์เป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์เปลี่ยนแปลง ข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุย หรือสมัครสมาชิกเลี้ยงกาแฟ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ปัจจัยภายนอกกันก่อนนะครับ ซึ่งมาจากนโยบายของสหรัฐที่เราคุยกันไปใน EP ที่ 1 โดยเฉพาะการที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศออกมาชัดเจนนะครับว่าจะดึงฐานการผลิตกลับเข้าสหรัฐอเมริกา ซึ่งนโยบายของทรัมป์ก็ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยของเรา 3 ประเด็นด้วยกันก็คือ 1. บาทแข็งค่า เนื่องจากทรัมป์ต้องการให้ดอลลาร์อ่อนค่า เพื่อช่วยให้ภาคการผลิตของสหรัฐได้ประโยชน์มากขึ้น ผลที่ตามมาก็คือเงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่ามากขึ้น ซึ่งส่งผลลบต่อธุรกิจส่งออกที่จะมีรายได้เป็นเงินบาทน้อยลง ในขณะที่ต้นทุนค่าแรงและวัตถุดิบในประเทศยังคงเดิม หรืออาจจะสูงขึ้นด้วยนะครับ ก็ทำให้บริษัทส่งออกเหล่านี้จะมีกำไรลดลงอย่างสำคัญ ส่วนปัจจัยภายนอกข้อที่ 2 ก็คือ เศรษฐกิจโลกชะลอตัว จากการที่ทรัมป์ประกาศนโยบายภาษีการค้า สิ่งที่ตามมาก็คือทำให้เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะชะลอตัว ในขณะที่ประเทศไทยมีการพึ่งพาการส่งออกสูง เมื่อความต้องการของโลกลดลง ก็จะกดดันให้การส่งออกของไทยลดลงตามไปด้วย และตรงนี้นะครับ ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มีการคาดการณ์กันว่าปี 2026 การส่งออกของไทยจะหดตัวถึง 3.3% เลยครับ ปัจจัยภายนอกข้อที่ 3 ก็คือ สินค้าจีนทะลักเข้าไทยและสวมสิทธิ์ไทยส่งออก ข้อนี้ก็มาจากนโยบายของสหรัฐนี่แหละครับ ที่ตั้งภาษีนำเข้าจากจีนไว้สูงมาก เมื่อสินค้าจีนเข้าสหรัฐไม่ได้ ก็จะไหลออกไปยังประเทศต่างๆ และแน่นอนครับ ก็ได้เข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นด้วย จึงทำให้ผู้ผลิตไทยต้องเจอกับภาวะสงครามราคา แล้วก็ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือการสวมสิทธิ์ส่งออกของไทยครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามข้อมูลจากช่องลงทุนไทม์ เราจะมีรายงานการค้าระหว่างประเทศของไทยทั้งการนำเข้าและส่งออก ซึ่งจะเห็นนะครับว่า เราส่งออกได้มากขึ้นก็จริงแต่นำเข้าเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวครับ ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ามีการนำเข้าสินค้าจีนแล้วมาแปะป้าย Made in Thailand ส่งไปขายที่สหรัฐเพื่อเลี่ยงภาษี ตรงนี้ถ้าหากสหรัฐตรวจสอบเจอ ไทยก็อาจจะโดนเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ ทีนี้มาดูปัจจัยในประเทศของเรากันบ้าง ผมสรุปปัจจัยลบ3ข้อใหญ่ที่กดดันเศรษฐกิจและการลงทุนในประเทศไทยมาตามนี้ครับ ข้อที่1ก็คือหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงซึ่งจะกดดันกำลังซื้อให้โตต่ำต่อไป ทำให้ธุรกิจที่พึ่งพาการบริโภคทั่วไปเติบโตได้ยากมากขึ้น เพราะเมื่อคุณมีรายได้ก็จะนำเงินไปใช้หนี้ก่อนที่จะนำไปใช้จ่ายทั่วไปครับ ข้อที่2ก็คือ ข้อจำกัดทางด้านการเงิน ซึ่งต่อจากเรื่องหนี้ในข้อแรกนะครับ หลายคนก็คาดหวังว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะลดดอกเบี้ยมากขึ้นเพื่อแบ่งเบาภาระของลูกหนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยนโยบายของเราค่อนข้างต่ำแล้วเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆดังนั้นการลดดอกเบี้ยในปี 2026 จึงมีข้อจำกัด แล้วจะทำให้บริษัทต่างๆยังคงมีต้นทุนทางด้านการเงิน มีภาระค่าใช้จ่ายทางด้านดอกเบี้ยสูงต่อไปครับ ส่วนปัจจัยภายในข้อที่3ก็คือการเมืองที่ไม่แน่นอน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนโยบายบ่อยๆก็ทำให้นักลงทุนต่างชาติชะลอการลงทุน ก็ทำให้เราขาดเงินทุนใหม่ๆที่จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน จะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มที่จะชะลอตัว แต่การลงทุนในปี 2026 ผมยังมองว่าสามารถลงทุนได้ในธีมธุรกิจเกือบผูกขาดได้ครับ เนื่องจากภาวะที่คนไทยมีเงินน้อยลง ธุรกิจทั่วไปจึงมีการทำสงครามราคาเพื่อแย่งยอดขาย ซึ่งจะส่งผลทำให้ธุรกิจเหล่านั้นมีกำไรเหลือน้อยมาก แต่ว่าธุรกิจเกือบผูกขาดจะสามารถกำหนดราคา รวมทั้งยังมีคู่แข่งน้อย จึงทำให้กลุ่มนี้สามารถทำกำไรและเติบโตต่อไปได้ดีครับ แล้วเจ้าธุรกิจเกือบผูกขาดเหล่านี้มีอะไรบ้าง ผมได้คัดเลือกมานำเสนอเพื่อนๆ 2 กลุ่มด้วยกันก็คือ กลุ่มที่ 1 กลุ่มสื่อสาร กลุ่มนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของตลาดที่เหลือผู้เล่นหลักเพียงแค่ 2 รายเท่านั้น ทำให้การแข่งขันทางด้านราคาจบลงไปแล้วครับ ปี 2026 จึงเป็นปีที่กลุ่มนี้สามารถทำกำไรได้มากขึ้น แม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีก็ตาม แต่คนไทยก็ยังต้องใช้มือถือกันต่อไปใช่ไหมล่ะครับ แล้วที่สำคัญก็คือยังไม่มีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาแย่งส่วนแบ่งอีกแล้วด้วยครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือ กลุ่มสัมปทานระยะยาว ส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานที่มีสัญญาระยะยาว ซึ่งสามารถสร้างรายได้สม่ำเสมอและต่อเนื่อง อย่างโรงไฟฟ้าที่มีสัญญาขายไฟกับภาครัฐ หรือจะเป็นพวกทางด่วน สนามบิน ซึ่งมีผู้ให้บริการไม่กี่ราย โดยในภาวะที่เศรษฐกิจผันผวนและชะลอตัว การที่มีหุ้นในกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นปลอดภัยที่น่าสนใจครับ จากที่คุยกันมา ผมมองว่า Outlook 2026 ของไทย อาจจะต้องพิจารณาหุ้นเกือบผูกขาดที่มีกระแสเงินสดเป็นบวก เอาไว้เป็นสัดส่วนหลักของพอร์ตหุ้นครับ เพราะจะช่วยให้พอร์ตของเราลดความผันผวนลงไปได้ และยังช่วยเพิ่มโอกาสในการขยายพอร์ตให้เติบโตได้ในอนาคตอีกด้วยครับ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆมีความเห็นเป็นยังไงกันบ้าง ลองแวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยสิครับ แล้วก็หวังว่า EP นี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ Longtun Time ได้เวลาลงทุน ขอสวัสดีปีใหม่ 2026 ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนราบรื่นมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ